来たぞ来たぞあられちゃん。キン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 テケテケテッテンテン。ピーピピピプペポガッチャモ。
เรียนรู้ไปกับครูปิ่นเพชร วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนัก ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักกัน จากหน้าจอนักเรียนจะเห็นว่าไก่ต้ม หนัก สามกิโลกรัมสี่ขีด ปูนึ่งหนัก สองกิโลกรัมห้าขีด คำถามที่ครูฝนจะถามก็คือไก่ต้มหนักกว่าหรือเบากว่าปูนึ่งคะนักเรียน ข้อนี้ง่ายบ้าง นักเรียนดูที่กิโลกรัมก่อน ไก่ต้มสามกิโลกรัม ปูนึ่งสองกิโลกรัม เพราะฉะนั้นไก่ต้มหนักกว่าปูนึ่งค่ะ ข้อที่สอง กะหล่ำปีหนักหนึ่งกิโลกรัมเก้าขีด มะเขือเทศหนักเจ็ดกิโลกรัมหนึ่งขีด นักเรียนสังเกตดูที่กิโลกรัมนะคะ นักเรียนจะพบว่า หนึ่งกิโลกรัมต้องทำไมคะ เบากว่าเจ็ดกิโลกรัมแน่นอน เพราะฉะนั้นข้อนี้กะหล่ำปีก็เลยเบากว่ามะเขือเทศนั่นเอง ข้อต่อไป ปลาทูแม่กลองหนักสามกิโลกรัมหกขีด กับปลาหมึกแดดเดียวหนักห้ากิโลกรัมสี่ขีด ดูที่กิโลกรัมเหมือนเดิมเลยค่ะ สาม น้อยกว่าห้า เพราะฉะนั้นปลาทูแม่กลองเบากว่าปลาหมึกแดดเดียว ข้อต่อไป หอยนางรมสดหนักเก้ากิโลกรัมห้าร้อยกรัม หอยแครงลวกหนักเจ็ดกิโลกรัม กับอีกเท่าไหร่คะนักเรียน สามร้อยกรัม เพราะฉะนั้นนักเรียนดูแค่กิโลกรัมพอค่ะ เก้ากิโลกรัม มากกว่าเจ็ดกิโลกรัม เพราะฉะนั้นหอยนางรมสดหนักกว่าหอยแครงลวก ข้อต่อไปนะคะ ทุเรียนหมอนทอง หนัก หกกิโลกรัมสามร้อยกรัม ส้มโอหนัก หนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัม เพราะฉะนั้นนักเรียนดูที่กิโลกรัม หก มากกว่าหนึ่ง เป็นยังไงคะ ทุเรียนหมอนทองหนักกว่าส้มโอนั่นเอง ข้อต่อไปนะคะ เป็นคะน้ากับแครอท นักเรียนดูค่ะ คะน้าหนัก เจ็ดกิโลกรัมแปดร้อยกรัม แครอทหนัก เก้ากิโลกรัมหนึ่งร้อยกรัม ดูที่กิโลกรัมเลย เจ็ด น้อยกว่า เก้า เพราะฉะนั้นคะน้าก็ทำไมคะ เบากว่าแครอทนั่นเอง
来たぞ来たぞあられちゃん。キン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 テケテケテッテンテン。ピーピピピプペポガッチャンモ。
ต่อไปนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมการเปรียบเทียบน้ำหนัก เวลาเราจะเปรียบเทียบน้ำหนัก ให้นักเรียนดูที่กิโลกรัมก่อน เปรียบเทียบที่กิโลกรัม ถ้าน้ำหนักกิโลกรัมเท่ากัน นักเรียนค่อยมาเปรียบเทียบที่หน่วยของขีดหรือกรัมนะคะนักเรียนข้อที่หนึ่ง เป็นการเปรียบเทียบปลาทูแม่กลองกับทุเรียนค่ะข้อที่สอง เป็นการเปรียบเทียบมะเขือม่วงกับหอยแครงลวกข้อที่สาม เป็นการเปรียบเทียบกะหล่ำปลีกับไก่ต้มค่ะ และข้อสุดท้ายเป็นการเปรียบเทียบคะน้ากับองุ่นนั่นเอง ให้นักเรียนนะคะ เขียนหัวข้อว่าการเปรียบเทียบน้ำหนัก แล้วนักเรียนก็เขียนตอบว่าอย่างเช่นข้อหนึ่งปลาทูแม่กลองหนักกว่าหรือเบากว่าทุเรียน ข้อที่สองมะเขือม่วงเบากว่าหรือหนักกว่าหอยแครงลวก ข้อที่สามกะหล่ำปีหนักกว่าหรือเบากว่าไก่ต้ม และข้อที่สี่คะน้า หนักกว่าหรือเบากว่าองุ่นนั่นเอง อย่าลืมเขียนชื่อเด็กชายเด็กหญิงพร้อมนามสกุลและชื่อโรงเรียนให้เรียบร้อยนะคะ